สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อ้อมไปไกลก็จะมาบอกต่อร้านอาหารร้านเด็ดในจังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ รับประกันความอร่อยของรสชาติอาหารเลยค่ะทุกคน แล้วก็แถมรีวิวเพียบเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ อ้อมไปไกลก็จะพาบุกไปที่ครัวแม่แห้งนั่นเองค่ะ ไปกันเลย และนี่ก็คือวัตถุดิบของเมนูลาบเหนือนั่นเองค่ะ และขั้นตอนในการทำนะคะ เราก็จะใส่พริกลาบลงไปนะคะ และตามด้วยหมูสับนำมาคลุกให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่คลุกจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็พักไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาคั่วเครื่องของลาบกันนะคะ ซึ่งก็จะมีหอมแดงกับตะไคร้ค่ะ คั่วจนส่งกลิ่นหอมนะคะ แล้วเราก็จะใส่หมูลงไปค่ะใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้กระทะแห้งเกินไปค่ะ ซึ่งทุกเมนูของร้านนะคะ เจ้าของร้านก็จะลงมือทำเองทุกเมนูเลยค่ะจากนั้นก็ใส่ผักชีต้นหอมแล้วก็ใบสะระแหน่ลงไปผัดแต่พอสุกค่ะเสร็จแล้วเราก็มาจัดใส่จานกันเลยจ้า กลิ่นคือหอมมาก แล้วก็ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่อีกนิดนึง พร้อมรับประทานแล้วจ้า